นี้พามาทาสีแคร่นั่งเล่นนะ ดีเพิ่งว่างวันนี้งานอดิเรกนะ ไม่ได้ไปไหน อันดับแรกก็ใส่ผ้าทรายแบบซ้อนก่อนฮะใส่หินเจียขึ้นเจียขัดขัดไปก่อน ขัดพวกเศษเสี้ยนพวก คราบอะไรเงี้ยที่มันไม่เรียบนะขัดขัดไปก่อน ขัดไปขอบขัดอะไรเงี้ยขัดให้เนียนเลยฮะ เนื้อสีมันจะได้เข้าไปในเนื้อไม้ได้ฮะตอนนี้ขัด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 ไปทั่วเลยฮะ แล้วก็ต้องตอนขัดก็ต้องใส่หน้ากากนะหน้ากากกันฝุ่นนะใส่หมวก เพื่อความปลอดภัยฮะใส่แว่นเผื่อมันกระดุงกระเด็นใส่ตาฮะ อันนี้ไม้เป็นไม้แบบน่าจะเป็นไม้พญากระบุกนะ ขัดแล้วมันเป็นขุยขึ้นมาแล้วมันแสบ มันคันนะมันแสบๆแต่เป็นไม้เนื้อแข็งนะไม้พญากระบุกแต่บ้านเรียกไม้พญากระบุก เดี๋ยวขัดไปฮะใกล้จะเสร็จแล้วฮะ ขัดเก็บเสี้ยนเก็บอะไรเงี้ย เนี่ย ขัด ขัดไปทั่วเลย ปั๊บตามขอบตามอะไรฮะ ขัดไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทาสีย้อมไม้ นะทาสีย้อมไม้ นี่ทำความสะอาดแล้วครับ นี่ทำความสะอาดเสร็จก็ทาสีย้อมไม้อันนี้เป็นเบเยอร์ฮะ สีตัวนี้เป็นไม้ฮอกกานีฮะ สีฮอกกานีสีแดงฮะก็จะมีหลายสีให้เลือกฮะ จะเป็นสีประดู่สี ไม้สักอะไรเงี้ย สีไม้สักสีอะไรก็แล้วแต่เราชอบเลือกเอา นี่ก็เป็น ทาไปฮะทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆทาให้ ทาไปรอบนึงก่อนนะ ให้สีมันให้ไม้มันอมดูดน้ำสีเข้าไปสัก แห้งก่อนแล้วก็กลับมาทาอีกรอบหนึ่งทาสักประมาณ3รอบกำลังดีนะ นี่ก็ทาไปเรื่อยๆอันนี้รอบแรกนะก็จะทาไปเรื่อยๆ ทาสัก3รอบนะกำลังดี อันนี้ผมก็ทา3รอบนะทีนี้เสร็จไปแล้ว3รอบนะอันนี้ ก็ได้ประมาณนี้รอยแห้งสัก4ชั่วโมงนะ 4-5 ชั่วโมงก็เดี๋ยวมาทายูริเทนเคลือบอีกทีหนึ่งตอนนี้ นะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ประมาณนี้ เดี๋ยวทายูริเทนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เคลือบด้วยยูริเทน